เจบี วง got7 ตัดสินใจแยกทางกับต้นสังกัด CDNZA Record หลังหมดสัญญา แฟนๆ รีบส่งกำลังใจให้การเริ่มต้นใหม่ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาตามเวลาของเกาหลี ต้นสังกัด CDNZA Record ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสัญญาพิเศษของพวกเขากับ JB โดยในคำชี้แจงได้ระบุว่า สวัสดี นี่คือ CDNZA Record ก่อนอื่นเราขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนสำหรับความรักและการสนับสนุนของคุณสำหรับ JB หลังจากคิดและปรึกษาหารือกับศิลปินมามาก เราก็ได้ข้อตกลงร่วมกันในการยกเลิกสัญญาศิลปินที่มีผลตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 2023 เราอยากจะขอโทษแฟนๆ อย่างจริงใจสำหรับการประกาศอย่างกระทันหัน ขอบคุณ ถึงอย่างไรก็ตาม JB ได้เซ็นสัญญาพิเศษครั้งแรกกับ CDNZA เมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่แยกทางกับ High R Music ซึ่งเป็นค่ายเพลงที่นำโดย J Park โดยก่อนหน้านี้ GOT7 หมดสัญญากับ JYP Entertainment ไปเมื่อต้นปี 64 ที่ผ่านมา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ